สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกับเสมอจันทร์คือเก่ามื้อนี้เสมอจันทร์กับสิมา เดินชมป่า ป่าท่าม ริมฝั่งแม่น้ำมูล ตอนนี้ก็น้ำก็เป็นปกติแล้วจ้า ทางไปนี่ก็สิเป็นทางที่ ไปหาทรายละเอียดที่เพิ่นเอามาสร้างบ้านบ่ต้องเสียเงินฟรีจ้าเป็นอ่าสิ่งที่มาให้ชาวบ้านได้นำไปอ่าสร้างประโยชน์ เป็นผลงานจากธรรมชาติเป็นทราย ชาวบ้านเพิ่นก็บ่ได้เอาหลายดอกจ้าเอาพ่อไปสร้าง อ่าบ้านหรือว่าสร้างอ่าที่อยู่อาศัยเป็นทรายเอาไปประกอบปูนไปประกอบอิฐจ้าตรงนี้กระทั่งกับผ่านไปสมัยแต่ก่อนเคยได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน เคยได้ไปอ่า ขี่รถซิ่ง ไปขนทรายตักทรายใส่รถซิ่งเอาไปเฮ็ดศาลาการเปลี่ยนของอ่าหมู่บ้านที่เสมอจันทร์พำนักอยู่วัดซาบัวจ้าตามไปเบิ่งเลยจ้าสิ่งแวดล้อมดีๆเมื่อเหนื่อยล้าก็ต้องเดินเข้าป่า <laughs> ป่ามีอะไรมากกว่าที่ คุณคิดหรือเสมอจันทร์คิด ป่าก็มีหลายแบบ มีเป็นป่าโบราณป่าสมัยใหม่ปลูกป่าป่าเกิดเองธรรมชาติเนี่ยก็สิเป็นต้นที่แมลงทับชอบกิน ได้มาก อาศัยมากินอาหาร ตรงนี้ก็สิเป็น กอไผ่ ก็มีการหาหน่อไม้ มีอุ่มไผ่ ใต้อุ่มไผ่น่ะก็สิเป็นบรรยากาศดีเย็นสบาย สามารถนำสาดนำหยังมานอน ตอน กลางวันจั่งซี้ล่ะจ้า พักผ่อนอิริยาบถ ทางนี้ก็ที่เสมอจันได้เว้าไว้นั่นล่ะจ้าได้ไปขนดินทราย นำมาสร้างประโยชน์หลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือสร้างศาลาการเปลี่ยนของหมู่บ้าน ที่เสมอจันผักพำนักอาศัยอยู่ อันนี้ก็ต้นไม้ยาลาบ เกิดเองโดยธรรมชาติต้นไม้อายุยาวนาน ตั้งแต่สมัยโบราณ มีหนาม ทางนี้ก็สิไปสู่การหาทราย ทรายละเอียดสวยงาม ทางนี้เพิ่นก็ได้เริ่มสิทำการทำนาจ้ะ ก็สิเป็นการไถหุดไถพรวน นี่ก็คือขั้นตอนแรกในการหุดนาก่อนจ้ะ อันนี้ก็บ่ทันได้แล้วเดี๋ยวจะเป็นการไถไว้ก่อน หลังจากนั้นต่อไปก็สิได้มาไถอีก จังสิได้หว่านข้าว สิ่งแวดล้อมดีๆจ้ะป่าไม้ ตรงนี้ชาวบ้านเพิ่นก็ได้มาขุดเอาดินทรายไปสร้างประโยชน์ ก็สถานที่สวยงามจ้ะ หาดทรายงามตอนนี้กำลังฟื้นฟูในตัวเองเพราะว่า น้ำเพิ่นก็ได้ไอ้ ลดระดับลง ฟังต้องฟังนั่นก็สิ เป็นรอยชัดเจนว่าน้ำนี่ได้ลดหลั่นลงมา เป็นฝั่ง หลังจากมีการน้ำท่วมก็สิมีการพัง ของ อ่าฝั่งเพราะว่าโดนน้ำกัดเซาะ ฝั่งตรงข้ามไปนั่นก็คือ จังหวัดบุรีรัมย์จ้ะ ที่เสมอจันได้ยืดตัวนี้ก็เป็น จังหวัดสุรินทร์ มีหาดทรายสวยงาม ชาวบ้านก็ได้นำ อ่า สายน้ำแม่น้ำนี่ไปใส่ประโยชน์หลายอย่างเช่นการทำนาหรือว่าการมางมหอยกาบหรือว่าการหาปลา เพื่อนๆก็สิได้สังเกตเห็นร่องรอยของ น้ำท่วมซึ่งได้ลดระดับลงเรื่อยๆ ก็สิเป็นการ พังลงของ ฝั่งมูล เป็นชั้นเป็นชั้นไปเรื่อยๆ เนี่ยจ้ะ ในอดีตที่ผ่านมา สามสี่เดือนที่ผ่านมาที่น้ำได้ท่วม ตอนนี้กลับเข้าสู่สภาพปกติ แต่ว่าก็สิมีหลักฐานให้เห็น สิเป็นร่องรอย ของชั้น ดินที่เป็นสันเป็นสันลดหลั่นกันลงมาให้เห็นอย่างชัดเจน ฝั่งตรงข้ามนั่นก็มี หลายสิ่งหลายอย่างผลไม้ป่าหรือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมสวยงามสิ่งแวดล้อมแปลกๆข้ามฝั่งไปก็ได้เจอเหตุการณ์มากมายป่ามีอหย่างมากมายกว่าที่เฮาคิด จ้าเพื่อนๆเสมอจันกับพาเพื่อนๆเบิ่ง อ่า ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของแม่น้ำมูลอีสานตอนล่างซึ่งก็ เป็นสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม ตอนแรกแข็งแต่งามจ้ะเพราะว่าแดดลมร่มตกแล้วตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมคนมาเล่น แม่น้ำมูลเพราะว่ามีธรรมชาติที่ดีเอาศาสตร์เอาหยังมาปูแล้วก็มา พักผ่อนอ่าเพิ่มมูลค่าให้ชีวิต ตรงนี้ก็จะมีหอยกาบมีอ่าการทำ ประมงเล็กๆน้อยๆของชาวบ้าน เพิ่นก็ได้ทำไป เพิ่นก็ได้นำไปรอเลี้ยงชีพรอเลี้ยงชีวิต หาในครอบครัว เอาไปกินในครอบครัวจ้า สถานที่ก็สวยงามหาดทรายก็ละเอียดงามจ้า หาดทรายก็ละเอียดเม็ดน้อยเอาไปก่อสร้างเอาไปแบบนี้ก็ทำได้ดีจ้ะบ่ต้องไปเสียเงินฟรีผู้ใดเพิ่นมีความขยันเพิ่นก็ขี่รถ เอามาขนเอาจ้ะเพิ่นก็บ่ได้เอาไปหลายดอกเพิ่นก็เอาไปน้อยๆแต่ส่วนมากคนเพิ่นก็บ่ค่อยได้ใช้แบบนี้แล้วเพราะว่าต้องเอาไปแล้วก็ต้องไปร่อน เอาไปร่อน เอาไปหยังอีกหลายขั้นตอนส่วนมากเพิ่นก็สิซื้อจากทรายที่เพิ่น เอาอยู่นำที่อ่าร้านค้าพาณิชย์เพราะว่าเขาร่อนมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะต้นนี้ต้องไปทำหลายอย่างต้องไปร่อนเองไปอ่าใส่ตะแกรงไปแบบนั้นอีกจ้า ก็ถือว่าเป็นอ่า ของขวัญจากธรรมชาติ แต่มีคนบ่หลายแต่เพิ่นได้มาเอาไปใส่บริการจ้า บรรยากาศก็ Amazing เพราะว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดีอยู่ห่างจาก อ่าชุมชน เงียบสงบบรรยากาศดีมีปลา มีปลา มีน้ำ มีป่า มีชีวิต และมีสิ่งแวดล้อมมากมายก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขถือว่าเป็นอ่า คล้ายๆว่าสวนสุขภาพ เกรด เอ เกรดพรีเมียม ของชนบท อีสานตอนล่างบ้านนอกเฮาจ้า มวนๆกับเสมอจันทร์พาเพื่อนๆมาเบิงอ่าใต้สวรรค์ อ่าที่เขาบอกว่านั่นแหละจ้าก็สวรรค์หาสวรรค์นี่แหละจ้า แล้วเจอกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า